เมื่อคุณหมอบอกว่าไตเสื่อม เราต้องทำยังไงบ้างนะคะ ข้อแรกต้องถามคุณหมอกลับไปก่อนค่ะว่าเป็นไตเสื่อมระยะที่เท่าไหร่ และผลเลือดเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังมีอยู่ ห้า ระยะ และแต่ละระยะก็ดูแลต่างกัน โดยที่แบ่งระยะไตจากค่า จี เอฟ อาร์ นั่นเองค่ะ เพื่อนๆถ้าไปหาคุณหมอขอผลเลือดคุณหมอมาด้วย เพื่อที่จะได้ตั้งต้นว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่ และจะดูแลตัวเองยังไงค่ะ ไตห้าระยะแบ่งเป็นยังไงบ้างนะคะ คนปกติค่าไตหรือว่าค่าการกรองของไตหรือว่า จี เอฟ อาร์ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ และเมื่ออายุมากขึ้นนะคะ ไตก็จะเสื่อมลงปีละประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่ออายุ สามสิบห้า ปีหรือ สี่สิบ ปี แต่ถ้าไตเสื่อมจากโรคต่างๆ หรือว่าสาเหตุอื่นๆ ก็จะทำให้ค่า จี เอฟ อาร์ ลดลงปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้คือผิดปกตินะคะ และถ้าไตเสื่อมระยะที่หนึ่ง ค่า จี เอฟ อาร์ จะมากกว่า เก้าสิบ เล็กน้อยค่ะ อย่างเช่น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แบบนี้นะคะ ในระยะที่สอง ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า เก้าสิบ หรืออยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเก้า ค่ะ โดยที่ระยะที่หนึ่ง ระยะที่สอง คุณหมอจะยังไม่วินิจฉัยนะคะว่าเป็นไตวายเรื้อรัง ก็จะตรวจปัสสาวะดูโปรตีนรั่ว หรือว่ามีการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ร่วมด้วย และดูว่าท่านมีโรคที่จะนำมาสู่ไตวายเรื้อรังหรือไม่ด้วยค่ะระยะที่สาม ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า หกสิบ โดยที่ระยะที่สามนี้จะแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ คือ สาม เอ กับ สาม บี ระยะ สาม เอ ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ค่ะ และระยะ สาม บี ค่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบสี่ ค่ะ คุณหมอจะเริ่มบอกว่ามีภาวะไตวายเรื้อรังเมื่อระยะที่สามนะคะ และผู้ป่วยจะสังเกตอาการหรือว่ามีอาการในระยะ สาม บี แล้ว โดยที่อาจจะปัสสาวะเป็นฟอง มีอาการบวมนะคะ หรือว่ามีอาการเหนื่อยง่าย แต่ก็ยังไม่ชัดเจนมากนักค่ะ พอระยะที่สี่ ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สามสิบ นะคะ หรือว่าอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ระยะที่สี่นี้อาการก็จะเริ่มเยอะขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาเจียนทานข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ บวมนะคะ ฉี่เป็นฟอง บางท่านนะคะก็อาจจะมีอาการน้ำท่วมปอดขึ้นได้ในระยะนี้ค่ะ ระยะที่ห้า จะเรียกว่าไตวายระยะสุดท้าย ค่า จี เอฟ อาร์ จะน้อยกว่า สิบห้า ค่ะ และคุณหมอจะคุยเรื่องฟอกไตในระยะนี้นะคะ อาจจะคุยเมื่อ จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า สิบ หรือว่าประมาณ หก นะคะ หรือว่าถ้าผู้ป่วยมีอาการมาก ก็คือมีอาการน้ำท่วมปอด หรือว่าของเสียคั่ง ก็อาจจะเกิดการฟอกไตฉุกเฉินขึ้นได้ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยควรจะดูแลตั้งแต่ในระยะแรกๆที่ทราบว่าเป็นไตเสื่อมหรือว่าไตวายเรื้อรังค่ะ นอกจากค่า จี เอฟ อาร์ ที่เราต้องรู้ว่าเป็นไตเสื่อมระยะที่เท่าไหร่แล้ว ค่าที่ต้องรู้เพิ่มเติมนะคะ คือค่าเกลือแร่หรือค่าแร่ธาตุ โดยเฉพาะในระยะที่สี่ที่ห้านะคะ เพื่อที่จะมาคุมอาหารได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เกลือแร่ที่สำคัญนะคะ ก็มีอยู่สามตัวคือโซเดียม ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมนั่นเองค่ะ เพื่อนๆที่ ดูแลผู้ป่วยไตเสื่อมอยู่หรือว่าเป็นผู้ป่วยเองนะคะ ถ้าอยู่ในระยะที่สี่ที่ห้าแล้ว ขอผลตรวจเลือดคุณหมอมาให้ครบนะคะ และข้อปฏิบัติข้อที่สอง เมื่อคุณหมอบอกว่าไตเสื่อม ก็คือการศึกษาเรื่องอาหารค่ะ เพราะว่าโรคไตในแต่ละระยะการดูแลเรื่องอาหารก็จะต่างกัน โดยที่ตั้งแต่ระยะ สาม บี ขึ้นไปนะคะ ระยะ สาม บี ระยะ สี่ ระยะ ห้า จะต้องเข้มงวดกว่าในระยะแรกๆแล้วนะคะการคุมอาหารนะคะ ก็จะคุมในกลุ่มของโปรตีน แล้วก็เกลือแร่หรือแร่ธาตุค่ะ โดยคุมโซเดียม ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียม โดยที่โซเดียมนะคะจะมีมากในเครื่องปรุงค่ะ ที่มีรสเค็ม และยังมีโซเดียมที่ไม่มีรสเค็มด้วยนะคะ เช่นผงชูรส ผงปรุงรสต่างๆ แล้วก็พวกผงฟูนะคะ ที่อยู่ในเค้กและเบเกอรี่ ผู้ป่วยในระยะท้ายๆ โดยระยะที่สี่ที่ห้า ควรจะเลี่ยงเค้กเบเกอรี่ หรือว่าขนมที่มีผงฟูนะคะ ซึ่งเป็นโซเดียมที่ไม่เค็มด้วยค่ะ รวมถึงอาหารแปรรูปต่างๆนะคะ อาหารในกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงก็จะเป็นผักและก็ผลไม้ค่ะ ถ้าค่าโพแทสเซียมท่านเกินค่าปกติแล้ว ผลไม้นี่ก็แนะนำงดจะดีกว่านะคะ แต่ถ้ายังไม่เกินก็เลือกทานผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมต่ำถึงปานกลางได้ค่ะ ในส่วนของฟอสฟอรัสก็จะมีเยอะในถั่วธัญพืช ไข่แดง และผลิตภัณฑ์จากไข่แดง นม และอาหารแปรรูปต่างๆ อาหารสังเคราะห์ต่างๆ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามผู้ป่วยควรจะทานอาหารตามผลเลือดนะคะ ท่านไหนที่ยังสงสัยว่าจะทานอาหารยังไง อยากจะให้ระดาแนะนำก็สามารถส่งผลตรวจเลือดนะคะ มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada ค่ะ ระดายินดีให้คำปรึกษาเป็นรายบุคคลนะคะ เพราะว่าแต่ละท่านจะคุมอาหารต่างกันนะคะ รวมถึงปริมาณของโปรตีนที่พูดไปในตอนต้นนะคะว่าถ้าโปรตีนสูงก็จะทำให้ผู้ป่วยไตเสื่อมมีอาการของเสียคั่งนะคะ เกิดอาการบวมหรือว่าน้ำท่วมปอดได้ค่ะ เพราะนั้นก็ต้องคำนวณการทานโปรตีนด้วยนั่นเองค่ะ และข้อสาม ผู้ป่วยจำเป็นที่ต้องศึกษาการฟื้นฟูไต เพราะว่าปัจจุบันนี้มีอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรมากมายเลยนะคะในอินเทอร์เน็ต ซึ่งผู้ที่เข้ามาปรึกษาระดาก็จะบอกว่าไปหา สมุนไพรนะคะ ยาต้มยาหม้อมาทาน แต่ว่าค่าไตไม่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องศึกษาให้ดีนะคะ ถึงส่วนผสมของยาหรือสมุนไพรนะคะ นั้นๆที่จะเอามาช่วยและหวังที่จะฟื้นฟูไตนะคะ คุณหมอนะคะก็จะห้ามการทานอาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรอยู่แล้ว แต่ว่าผู้ป่วยเมื่อเห็นว่าทานยาหมอแล้วไม่ดีขึ้น ก็จะพยายามหาตัวช่วย เพราะฉะนั้นการศึกษาจำเป็นที่จะต้องเข้าใจส่วนผสมต่างๆ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจซื้อหรือทานค่ะ อันนี้ก็เป็นสามข้อนะคะที่ควรจะทราบเมื่อคุณหมอบอกว่าท่านไตเสื่อมค่ะ ท้ายนี้นะคะระดามีสารอาหารเสริมรูปแบบเจลที่แนะนำให้กับเพื่อนๆเพื่อฟื้นฟูไตและชะลอการฟอกไตได้ค่ะ โดยสารอาหารเสริมรูปแบบเจลจะมีสองตัวนะคะที่แนะนำให้กับผู้ป่วยไตเสื่อมก็คืออูมิซองสีเขียว แล้วก็ HRT หรือฮาร์ทซองสีเหลืองค่ะ อูมิมีสารสกัดที่ชื่อว่าฟูคอยแดน มีงานวิจัยรองรับมากมายนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ อูมิกับฮาร์ทเป็นสารอาหารธรรมชาติและนำเข้าจากอเมริกา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จำหน่ายในไทยมากกว่า สิบสาม ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ให้รดาดูแลอยู่ ก็อยากให้ทานต่อเนื่องนะคะ และเมื่อถึงรอบหาหมอ ก็สามารถส่งผลเลือดให้รดาดูได้ค่ะ และเพื่อนๆที่ยังไม่เคยรู้จักอูมิกับฮาร์ทอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมสอบถามเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ ไอ ดี แอท gelbyrada ค่ะ และตอนนี้เรามีชุดโปรโมชั่นอยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยว่าแคปหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้รดาฝากไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อติดตามความรู้ดีๆในการดูแลไตค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ